สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชา เป็นคลิปเปิดสั่งจอง อนุสรณ์ครบรอบ หนึ่งร้อย ปี หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนามะ หรือหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม วัดสะพานสูง นนทบุรี พศสองสี่หกเจ็ด ถึง พศสองห้าหกเจ็ด วัตถุประสงค์ในการจัดสร้าง หนึ่ง เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์วัดสะพานสูง นนทบุรี สอง เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้า นนทบุรี สาม เพื่อสมทบทุนสร้างอาคารเรียน โรงเรียนวัดอินทาราม นนทบุรี หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนามะ หรือหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม พระเกจิดัง วัดสะพานสูง นนทบุรี เป็นพระเถราจารย์ร่วมสมัยกับพระเกจิชื่อดังหลายรูป อาทิ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตาราม หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเป็นต้น มีเรื่องเล่ากันสืบมาว่าในชุมชนพื้นที่ใกล้วัดสะพานสูง มีต้นตะเคียนต้นหนึ่ง มีน้ำมันตก พอตกกลางคืน มีใครเดินผ่าน ผีนางตะเคียนจะออกมาหลอกหลอน จนจับไข้หัวโกรนไปตามกัน ต้องหามกันมาให้หลวงปู่เอี่ยมรดน้ำมนต์ ตอนแรกท่านยังวางเฉย แต่ตอนหลังเหตุการณ์เกิดขึ้นบ่อย หลวงปู่เอี่ยมเมื่อทำพิธีรดน้ำมนต์เสร็จ จึงเอ่ยปากว่า อย่างนี้เห็นจะไม่ได้การ อย่างนี้คงอยู่ด้วยกันไม่ได้ ท่านจึงเดินไปที่ต้นตะเคียนนั้น นั่งภาวนาพระคาถา และเป่าไปที่ต้นตะเคียนนั้น ท่านทำอยู่นานสามวัน ต้นตะเคียนนั้นเฉาเหี่ยวแห้งตาย หลังจากนั้นไม่เคยมีผีนางตะเคียนมาหลอกหลอนคนอีกเลย หลวงปู่เอี่ยมมีวิทยาคมเข้มขลัง วาจาสิทธิ์มักน้อย และสันโดษ เป็นต้นแบบการพัฒนาวัดให้เจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบัน ท่านเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชน และเจ้านายผู้ใหญ่ในพระนคร มีลูกศิษย์ลูกหามากมายทั่วประเทศ ปัจฉิมอมตะวาจาหลวงปู่เอี่ยม มีเหตุ สุข ทุกข์อันใดให้ระลึกถึงชื่อเราก็แล้วกัน พิธีพุทธาภิเษกสองวาระ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ อุโบสถวัดสะพานสูง มีเกจิร่วมปลุกเสก สามสิบสอง รูป แบ่งเป็น สอง วาระ เช้า สิบหก รูป บ่าย สิบหก รูป วาระหนึ่ง เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเก้านาที เริ่มพิธีสวดพระธรรมจักรและพระเกจิอาจารย์นั่งปรก หนึ่ง สมเด็จธงชัยวัดไตรมิตรกรุงเทพ สอง หลวงพ่อไพโรจน์วัดทรงธรรมสมุทรปราการ สาม หลวงปู่อุทัย สำนักปฏิบัติธรรมมะโชโต ลพบุรี สี่ หลวงพ่อตีวัดหูช้าง นนทบุรี ห้า หลวงปู่บุญมา วัดเขาแก้วทอง ปราจีนบุรี หก หลวงพ่อแป๊ะ วัดสว่างอารมณ์นครปฐม เจ็ด อาจารย์พรชัย วัดบางรักน้อย นนทบุรี แปด หลวงพ่อใจกล้า วัดบางบัวทอง นนทบุรี เก้า หลวงพ่อสมนึกวัดเตย นนทบุรี สิบ หลวงพ่อคงวัดกลางบางแก้ว นครปฐม สิบเอ็ด หลวงพ่อตีวัดดอนเนรมิต ชัยนาท สิบสอง หลวงพ่อชมวัดกลางขุนแผน อยุธยา สิบสาม อาจารย์ชูเกียรติวัดบางจาก นนทบุรี สิบสี่ อาจารย์หมากวัดโพทองล่าง นนทบุรี สิบห้า หลวงพ่อสงบวัดตะเคียน นนทบุรี สิบหก พระมหาเป็นหนึ่ง วัดบรมวงศ์ อยุธยา วาระสอง เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาที พระเกจิอาจารย์นั่งปรก หนึ่ง หลวงพ่อวิสิทธิ์ วัดพระคินีนาถ กรุงเทพ สอง หลวงพ่ออ่าง วัดใหญ่สว่างอารมณ์ นนทบุรี สาม พระอาจารย์ชำนาญ วัดชินวนาราม ปทุมธานี สี่ หลวงปู่วิเชียร วัดเสมอใจ ศรีสะเกษ ห้า หลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้ อยุธยา หก หลวงพ่อเพย วัดบึงอยุธยา เจ็ด หลวงพ่อแม้น วัดหน้าต่างนอก อยุธยา แปด หลวงปู่ทูบ วัดลาดน้ำขาว สุพรรณบุรี เก้า พระอาจารย์ธรรมนูญ วัดมณีชนละขันธ์ ลพบุรี สิบ พระอาจารย์ออส วัดสายไหม ปทุมธานี สิบเอ็ด อาจารย์สุนทร วัดสุทธาวาส ปทุมธานี สิบสอง หลวงพ่อบุญค้ำ วัดชัยเพรี สุพรรณบุรี สิบสาม พระอาจารย์ป้อม วัดหนองม่วง ราชบุรี สิบสี่ หลวงพ่อขวัญ วัดบางคูวัดนอก ปทุมธานี สิบห้า อาจารย์แดง วัดอินทาราม นนทบุรี สิบหก หลวงพ่ออดิเรก วัดหนองทราย สุพรรณบุรี ร่วมบุญเช่าบูชา รายการที่สอง พระปิดตาเนื้อผงครุกลัก ย้อนพิมพ์หลวงปู่อิ่ม ปฐมนาม องค์ละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สิบ เหรียญข้าวหลามตัด เนื้อทองฝาบาท เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สิบห้า เหรียญเสมาย้อนยุค เอี่ยม รุ่นแรก เนื้อทองแดง เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท รายการที่สิบหก เหรียญเสมาย้อนยุค เอี่ยม รุ่นแรก เนื้อทองฝาบาท เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ทั้งสี่รายการนี้เป็นที่ยอดนิยมของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ คัดมาให้แล้วนะครับ จัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่ม ไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่ม ส่วนรอบการจัดส่ง จัดส่งรอบวันที่หนึ่ง เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าพระรุ่นนี้ที่วัดเขาเปิดจองน่ะเต็มตั้งแต่เปิดจองแล้ว ไม่มีเหลือให้เช่าที่วัดนะครับ ผมก็จองไม่ทันเหมือนกันก็ได้ในราคาที่บวกมา หมดแล้วหมดเลยนะครับ ถ้ายอดจองเต็มก็คือหมด เดี๋ยวเรามาดูใบรายการกัน ในใบรายการก็จะเป็นรายการที่สอง พระปิดตาเนื้อผงคุกรัก ย้อนพิมพ์ หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม จำนวนจัดสร้าง ห้าพัน องค์ รายการที่สิบ เหรียญข้าวหลามตัด เนื้อทองฝาบาท สร้างจำนวน ห้าพัน เหรียญ รายการที่สิบห้า เหรียญเสมา ย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรก เนื้อทองแดง สร้าง ห้าพัน เหรียญ รายการที่ สิบหก เหรียญเสมาย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรก เนื้อทองฝาบาท สร้าง ห้าพัน เหรียญ ตอนวัดเปิดจองเนี่ยเขาให้ไปจองที่วัดไม่มีจองออนไลน์นะครับ และก็ไม่มีการจัดส่ง ผมก็ไปจองไม่ทัน ทุกรายการที่ได้มาก็คือได้มาในราคาบวกนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรูปตัวอย่างกัน รูปนี้ก็จะเป็นรายการที่สอง พระปิดตาเนื้อผงคลุกลัก เป็นรูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง ด้านหลังก็จะเขียนว่า หนึ่งร้อย ปี สะพานสูง รูปนี้ก็จะเป็นรูปพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักเหมือนกันนะครับ เป็นรูปด้านหน้าและก็รูปด้านหลัง และก็รูปใต้ฐาน เป็นการย้อนยุคนะครับ ย้อนยุคพิมพ์หลวงปู่เอี่ยม ปฐมนาม ครบรอบก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สองสี่หกเจ็ด ถึง สองห้าหกเจ็ด ก็คือปีหน้านี้นะครับ พระเขาออกก่อน รูปนี้จะเป็นรายการที่สิบ เหรียญข้าวหลามตัดเนื้อทองฝาบาท รูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง รูปด้านหน้าก็จะมีรูปหลวงปู่เอี่ยมนั่งสมาธิเต็มองค์ อยู่ตรงกลาง และจะมีชื่อเขียนว่าหลวงปู่เอี่ยม สะพานสูง ส่วนด้านหลังตรงกลางก็จะเป็นยัน และจะเขียนว่า หนึ่งร้อย ปีสะพานสูง คำว่าสะพานสูงเนี่ยแต่เดิมจะไม่มีสระอะนะครับ มาหลังๆเขาก็เขียนใส่สระอะเป็นสะพานสูง ด้านหน้าไม่มีสระอะ ด้านหลังมีสระอะนะครับ สำหรับรูปนี้ก็เป็นเหรียญข้าวหลามตัดเนื้อทองฝาบาท รูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง เป็นรูปที่ถ่ายจากเหรียญจริงนะครับ ไม่ใช่รูปในสตูดิโอนะครับ แบบถ่ายแบบธรรมชาติ เป็นตัวอย่าง รูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง รูปนี้จะเป็นรายการที่ สิบห้า เหรียญเสมาย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรก เนื้อทองแดง เป็นรูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง สำหรับรูปนี้ก็เป็นเหรียญเสมาย้อนยุคเนื้อทองแดงเหมือนกันนะครับ รายการที่ สิบห้า ด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมครึ่งองค์ ด้านล่างจะเขียนว่าท่านอาจารย์เอี่ยม เป็นใบเสมา รูปด้านหน้า ส่วนด้านหลังจะเขียนว่าอนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสะพานสูง ตรงกลางเป็นยันห้า ด้านล่างจะเขียนว่าเจ้าวาดวัดสะพานสูง องค์เก่า สังเกตดูว่าสะพานสูงจะมีทั้งสระอะและไม่มีสระอะนะครับ สำหรับรูปนี้ก็จะเป็นรายการที่ สิบห้า เหมือนกันนะครับ เหรียญเสมาเนื้อทองแดง รูปด้านหน้าและรูปด้านหลัง เป็นการถ่ายแบบองค์จริงแบบธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่แบบในสตูนะครับ ถ่ายแบบแสงธรรมชาติให้ชมเป็นตัวอย่าง สำหรับรูปนี้รายการที่ สิบหก เหรียญเสมาย้อนยุคเอี่ยมรุ่นแรก เนื้อทองฝาบาท ก็เป็นรูปด้านหน้าและรูปด้านหลังเป็นรูปในสตูดิโอนะครับ สำหรับรูปนี้ก็เป็นเหรียญเสมาเนื้อทองฝาบาทเหมือนกันรายการที่ สิบหก เป็นรูปสตู เวลาถ่ายรูปสตูเนี่ยทองฝาบาทมันจะไม่ค่อยเหลือง รูปด้านหน้าก็จะเป็นรูปหลวงปู่เอี่ยมครึ่งองค์เหมือนกัน ด้านล่างจะเขียนว่าท่านอาจารย์เอี่ยม เป็นรูปใบเสมา ด้านหลังก็จะเขียนเหมือนกันครับ อนุสรณ์หนึ่งร้อยปีสะพานสูง ตรงกลางเป็นยันห้า ด้านล่างเขียนว่าเจ้าอาวาสวัดสะพานสูง องค์เก่า สำหรับรูปนี้ก็เป็นรายการที่ สิบหก เหมือนกัน เหรียญเสมา เนื้อทองฝาบาท เป็นรูปด้านหน้าและรูปด้านหลังนะครับ ถ่ายจากองค์จริงแบบแสงธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ ในสตูก็จะออกสีเหลืองๆหน่อยเนื้อทองฝาบาทก็จะออกเหลืองๆถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า หรือถ้าใครแอด ไลน์ แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าจอนี้พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์ แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อนแล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง ไลน์ แอดได้เลยง่ายทีเดียวช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุดและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่งรูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปแล้วจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ